สวัสดีเด้อพี่น้อง ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้อง ได้เวลาลาวสามัคคีสิออกอากาศแล้วพี่น้อง บ่แม่น บ่แม่น ลืม ขอโทษ ขอโทษ บ่แม่นลาวสามัคคี ดาวโจนส์ VIP พี่น้อง ขอโทษหลายๆ ลาวสามัคคีออกไปแล้ว มันหลายรายการก็เลยหลงเว้าซื่อๆ ดอกพี่น้อง ดาวโจนส์ VIP พี่น้อง ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์อเมริกา ดาวโจนส์สตาร์ ทั้งแมน แล้ว VIP ปล่อยออกไปแล้ว ขอโทษหลายๆ เว้าผิด เว้าผิด ขออภัย เป็นดาวโจนส์ VIP พี่น้อง มีสามรายการ มีสามดาว ได้สองหลุดพี่น้อง อยู่ดาวเดียว ก็ดีเนาะ สามได้สองก็ยังดี ถือว่าได้ค่าปลาทูอยู่พี่น้อง ผู้ติดตามก็ได้ ได้ค่าปลาทู ค่าหมูค่าไก่อยู่ดอกเนาะ ได้ค่าไปตลาดอยู่ ได้สองหลุดก็ได้ ถือว่ามีได้เกิน ได้กำไรหนึ่งอยู่ อันหนึ่งอยู่พี่น้อง ถือว่าไปดีเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีอยู่ เข้ามา 3-4 มื้อนี่ละพี่น้อง บ่ทันหลายมื้อดอก แต่ว่าเดินตลอดสามรายการนี่ พี่น้องผู้ที่ติดตามก็สิส่งมันกันอยู่ดอกที่เนาะ สามก็ได้สองอยู่ ถือว่าดีอยู่ เอาพี่น้อง บัดนี้จักหน่อยก็ไปเบิ่งชุดดาวโจนส์ VIP ต่อเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งดาวโจนส์ VIP ต่อพี่น้อง ดาวโจนส์ VIP มื้อวานนี่ก็ตั้งอันใหม่กันพี่น้อง ดังอีกแดดได้จังหน่อยพี่น้อง มื้อวานนี่ก็ เช้านี่ไหม มื้อวานนี่นะเนาะ มื้อเช้า มื้อเช้า ก็ได้สองหลุดพี่น้อง คืออยู่ละดาวโจนส์อเมริกา ของมื้อเช้านี่ก็ วันที่ 31 มื้อเช้านี่ก็ดาวโจนส์ VIP ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ VIP หลุดไป ดาวโจนส์อเมริกา คู่วิ่งเด่น 8 รอง 4 เข้าตัวสำรองพี่น้อง เข้า 4 ได้ 14 กับ 43 ได้สองหลุดพี่น้อง มาดาวโจนส์สตาร์ก็หลุดไป ดาวโจนส์สตาร์ก็หลุดพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นตัวใดมาเบิ่งของวันที่ 1 นะพี่น้อง เดือนใหม่เนาะพี่น้อง ของมื้ออื่นเช้า วันที่ 1 มิถุนาสิเป็นตัวใดก็มาเบิ่งมาชมมาเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ดาวโจนส์วีไอพี วันที่ 1 มิถุนา 2568 พี่น้อง เดือนใหม่ เดือนใหม่ จับคู่ ดาวโจนส์วีไอพีจับคู่ 43 64 วิ่ง วิ่ง 6 กับ 4 วิ่ง 6 4 กลม 6 4 รอง 43 คู่วิ่ง เด่น 4 รอง 6 ดาวโจนส์อเมริกา ดาวโจนส์อเมริกา จับคู่ 50 70 67 วิ่ง 70 วิ่ง 70 กลม 70 ร่อง 50 ร่อง 67 คู่วิ่ง เด่น 7 ร่อง 0 ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ สตาร์ จับคู่ 43 30 75 วิ่ง 30 วิ่ง30กลม30ล่อง43ล่อง75คู่วิ่ง เด่น3ล่อง0ไล่กลม2 4 3 0 3 5 4 5 นอหนูเป็น <laughs> เอา เป็นลอลิงนะไล่นั่นละพี่น้อง เข้าใจเอาเขียนผิดกับบ่ละ ขีดบ่ขาละ แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันเนาะ ดาวโจนส์ VIP วันที่1 มิถุนายน 2568 จับคู่43 64วิ่ง64กลม64ล่อง43คู่วิ่งเด่น4ล่อง6ดาวโจนส์อเมริกา50 70 67วิ่ง70กลม70ล่อง50ล่อง67คู่วิ่งเด่น7ล่อง0 ดาวโจนส์สตาร์ 43 30 75 วิ่ง 30 กลม 30 ร่อง 43 ร่อง 75เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ เฮงๆรวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อพี่น้องเด้อเงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ครอบครัวก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้องทุกคู่ทุกคนบ่มีโรคมีภัยเด้อพอกันไหม วันที่2สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี